สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมโดยในสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมเราก็จะมาเริ่มต้นกันที่เรื่องของนายกรัฐมนตรีนะคะแพทองธารชินวัตรค่ะกับโครงการที่เรียกได้ว่าส่งต่อมาจากพรรคไทยรักไทยนะคะโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีนะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้เป็นประธานเปิดงานและมอบนโยบายนะคะส่งตรงโอกาสถึงชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชนค่ะภายใต้โครงการสนับสนุนเสริมสร้างศักยภาพกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอย่างมั่นคงนะคะโดยมีนายประเสริฐจันทรรวงทองค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะนางสาวจิราพรสินธุไพรค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะนายพรหมินทร์เลิศสุริเดชสุริเดชค่ะเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและนายเบญจพลนาคประเสริฐค่ะผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติเข้าร่วมด้วยนะคะโดยนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยนะคะว่านายกรัฐมนตรีได้มีการรับฟังการบรรยายค่ะพร้อมชมวิดีทัศน์ที่มาของแนวคิดการจัดงานโครงการ เอส เอ็ม อี นะคะส่งตรงโอกาสถึงชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชนค่ะซึ่งรัฐบาลโดยสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติก็ได้มีการเปิดโครงการส่งตรงโอกาสถึงชุมชนค่ะโดยชุมชนเพื่อชุมชนภายใต้โครงการสนับสนุนเสริมสร้างศักยภาพกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอย่างมั่นคงนะคะยกระดับเศรษฐกิจฐานรากอย่างยิ่งใหญ่ค่ะซึ่งพัฒนาต่อยอดมาจากแนวคิดโครงการพัฒนาศักยภาพหมู่บ้านและชุมชนมุ่งเน้นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะในการบริหารจัดการงบประมาณโดยชุมชนค่ะครอบคลุมกองทุนหมู่บ้านทั่วประเทศกว่า เจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบ แห่งนะคะเพื่อที่จะพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนนะคะนายกก็ได้มีการกล่าวมอบนโยบายโครงการ เอส เอ็ม อี นะส่งตรงโอกาสถึงชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชนภายใต้โครงการสนับสนุนเสริมสร้างศักยภาพกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอย่างมั่นคงนะคะว่าเป็นอีกวันสำคัญค่ะที่จะได้มาร่วมกันยืนยันว่าประเทศไทยเนี่ยก้าวไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็งเพราะว่าถ้าชุมชนเข้มแข็งประเทศไทยก็จะเข้มแข็งไปด้วยนะคะทั้งนี้ในเรื่องของการจะทำให้ชุมชนต่างๆเข้มแข็งมากขึ้นนั้นก็คือการเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์ในการร่วมตัดสินใจเพื่อชุมชนของตัวเองค่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะรัฐบาลเนี่ยตั้งใจกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นซึ่งพี่น้องประชาชนในที่ต่างๆจะรู้ปัญหาของตัวเองดีที่สุดนะคะรัฐบาลเนี่ยเป็นเพียงผู้สนับสนุนเท่านั้นการที่ประชาชนในแต่ละชุมชนมีโอกาสร่วมกันตัดสินใจ ร่วมกันทำประชาคมว่าสิ่งใดสำคัญที่สุดสำหรับชุมชนของตนเองคือทางออกทางแก้ปัญหาที่ตรงจุดนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการเห็นนะคะนายกระบุนะคะว่ากองทุนหมู่บ้านเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ โดยรัฐบาลของพรรคไทยรักไทยนั่นเองซึ่งปีนี้เนี่ยก้าวเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะคะที่ได้เห็นบทบาทของกองทุนที่ช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจจากฐานรากสร้างโอกาสในเรื่องของอาชีพค่ะเพิ่มขึ้นให้กับพี่น้องประชาชนนะโดยสามารถที่จะแก้ปัญหาหลักๆของประชาชนทั่วไปได้นะคะปัจจุบันเนี่ยมีกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองกว่า เจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบ แห่งนะมีสมาชิกกว่า สิบสาม ล้านคนนะคะแล้วก็มีเงินทุนหมุนเวียนรวมกันกว่า สามแสน ล้านบาทเลยทีเดียวนะซึ่งก็จะมีโครงการสนับสนุนและการเสริมสร้างศักยภาพกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอย่างมั่นคงหรือว่าโครงการ เอส เอ็ม อี นั่นเองนะคะนอกจากนี้ค่ะนายกก็ได้มีการกล่าวต่อไปอีกนะคะว่าหัวใจของโครงการนี้เนี่ยคุณผู้ชมไม่ใช่แค่เรื่องของการแจกเงินให้กับชุมชนเท่านั้นนะคะแต่ว่าสามารถมองเห็นว่าโครงการเล็กๆเนี่ยมีผลต่อประชาชนซึ่งสำคัญจริงๆโดยเริ่มจากการดูจำนวนประชาชนในแต่ละหมู่บ้านนะคะเพื่อที่จะกำหนดงบประมาณในการช่วยเหลือค่ะโดยมีการกำหนดงบประมาณ สองแสน สามแสน และ สี่แสน ค่ะซึ่งเงินเหล่านั้นเนี่ยคนในหมู่บ้านก็จะรวมตัวกันทำประชาคมค่ะเพื่อที่จะร่วมกันโหวตนะคะว่าต้องการโครงการใดโครงการไหนหรือนโยบายใดที่จะพัฒนาชุมชนได้จริงๆนะคะอาทิเรื่องของการทำน้ำสะอาดพร้อมบริโภคนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ค่ะเพื่อที่จะพัฒนาเรื่องความเป็นอยู่นะคะความปลอดภัยของชุมชนถือว่าเป็นสิ่งที่คนในหมู่บ้านเนี่ยจะต้องมาร่วมตัวกันนะคะที่จะทำประชาคมเลือกว่าอะไรเนี่ยดีที่สุดสำหรับชุมชนของตนเองนะถือว่าเป็นการตอบโจทย์ในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเป็นโอกาสให้ชุมชนเล็กๆเนี่ยได้ร่วมกันผลักดันเศรษฐกิจในจุดเล็กๆเพิ่มขึ้นจนกลายเป็นจุดที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆระดับประเทศนะคะโดยนายกก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าชุมชนจะสามารถหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชุมชนของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะและมั่นคงต่อไปรัฐบาลเนี่ยก็พร้อมที่จะส่งตรงโอกาสถึงชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชนแน่นอนว่านี่คือจุดเริ่มต้นอีกครั้งที่ทำให้ชุมชนแต่ละที่แข็งแรงยิ่งขึ้นแล้วก็จะก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงพร้อมๆกันในโอกาสนี้ก็มีการขอบคุณทีมงานนะคะที่ได้ร่วมกันทำโครงการดีๆแบบนี้มาตั้งแต่ระยะเริ่มต้นจนวันนี้ได้กลับมาทำ เอส เอ็ม อี กันอีกครั้งก็ขอให้มั่นใจว่ารัฐบาลเองจะเป็นผู้สนับสนุนที่ดีให้กับประชาชนเพื่อที่จะได้มีฐานะมีความเป็นอยู่กินดีนะคะมีอาชีพจนสามารถดูแลครอบครัวตนเองได้ดียิ่งขึ้นต่อไปอย่างมั่นคงค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ ค่ะกลับมากับช่วงต่อไปของรายการนะคุณผู้ชมเราก็จะมาต่อกันที่เรื่องของกีฬาซีเกมค่ะคุณผู้ชมโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะนายสรวงศ์เทียนทองค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม นะคะ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็กีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสาม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สามทับสองห้าหกแปด นะคะ ณ ห้องประชุมกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้มีการเปิดเผยภายหลังการประชุมนะคะว่าที่ประชุมเนี่ยได้มีการติดตามความก้าวหน้าของการดำเนินงานของคณะกรรมการฝ่ายต่างๆก็ได้แก่คณะกรรมการสำนักงานเลขาธิการแล้วก็ประสานงานระหว่างประเทศนะคะคณะกรรมการบริหารจัดการแข่งขันคณะกรรมการฝ่ายสนับสนุนและบริการและคณะกรรมการฝ่ายเทคนิคกีฬาค่ะในส่วนของงบประมาณการจัดการแข่งขันเนี่ยจะยังคงวงเงินรวมอยู่ที่ สองพันห้าสิบห้า ล้านบาทค่ะโดยเร่งดำเนินการในเรื่องที่พักและอาหารของนักกีฬาซึ่งจำเป็นที่จะต้องจองล่วงหน้านะเนื่องจากว่าช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยอยู่ในช่วงของฤดูกาลทั้งฤดูการท่องเที่ยวนะเพื่อที่จะให้การเตรียมงานเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นด้านการถ่ายทอดสดการแข่งขันนะคะนายสรวงศ์ระบุว่ามนตรีซีเกมซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ได้มีการมอบหมายให้การกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นผู้บริหารจัดการโดยเตรียมร่วมมือกับโทรทัศน์รวมกันเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยและสถานี เอ็น บี ที ในการถ่ายทอดสด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ชนิดกีฬาค่ะซึ่งก็เป็นกีฬายอดนิยมของไทยและภูมิภาคอาเซียนนะคะพร้อมมีการเปิดกว้างให้ทางด้านของเอกชนเนี่ยเข้ามาร่วมการถ่ายทอดสดด้วยนะคะเพื่อที่จะลดต้นทุนนะคะแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงการแข่งขันได้มากที่สุดนะคะสำหรับเรื่องความคืบหน้าการจัดกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสาม นะคะที่ประชุมก็ได้มีมติใช้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีหรือว่ามทสนะคะจังหวัดนครราชสีมาเป็นสถานที่พักนักกีฬาแล้วก็จัดกิจกรรมหลักทั้งหมดนะคะโดยได้มีการร่วมมือกับทางมทสอย่างเต็มที่เลยทีเดียวทั้งในด้านของที่พักศูนย์อาหารแล้วก็พื้นที่จัดกิจกรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์ของนักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่นะคะทั้งนี้ประเทศไทยก็จะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ในช่วงระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ณ กรุงเทพมหานคร จังหวัดชลบุรี และจังหวัดสงขลานั่นเองนะคะ ในขณะที่กีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสาม ก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ โดยการแข่งขันทั้งสองรายการเนี่ยให้สมศักดิ์ศรียืนยันว่าทางกระทรวงกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะทำหน้าที่ขับเคลื่อนให้การแข่งขันสมศักดิ์ศรีเจ้าภาพนะพร้อมทั้งส่งเสริมเสริมสร้างภาพลักษณ์ประเทศไทยสู่สายตานานาชาติอย่างเต็มที่เลยค่ะ มาที่เรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะคุณผู้ชมกับสี่สมุนไพรไล่ยุงนะคะโดยนายแพทย์นายแพทย์สมฤกษ์จึงสมานค่ะอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกก็กล่าวว่าองค์การอนามัยโลกค่ะคุณผู้ชมได้มีการประกาศให้วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนของทุกๆปีเป็นวันมาลาเรียโลกนั่นเองซึ่งก็เป็นหนึ่งในปัญหาสาธารณสุขของไทยนะคะโดยสมุนไพรไทยหลายชนิดมีสรรพคุณนะคะในการที่จะไล่ยุงได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่มีสารเคมีที่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงต่อสุขภาพเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยสำหรับประชาชนซึ่งก็จะมีตะไคร้หอมนะคะที่นำมาทุบพอหยาบๆได้กลิ่นหอมนะคะยี่หร่าหรือโหระพาช้างนะคะขยี้จนได้กลิ่นน้ำมันหอมระเหยสาระแหน่บดหรือขยี้ใบให้มีกลิ่นนะคะหรือว่านำมาทากับบริเวณผิวหนังและมะกรูดหั่นผิวมะกรูดนำไปวางตามมุมอับหรือว่าบริเวณที่มียุงนะคะโดยกรมการแพทย์แผนไทยก็ได้มีการชูผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรไล่ยุงค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันยุงก็ได้แก่สเปรย์น้ำมันหอมระเหยนะคะตะไคร้หอมที่มีฤทธิ์ไล่ยุงได้นาน สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะเทียนหอมนะคะสมุนไพรไล่ยุงนะธูปสมุนไพรไล่ยุงโลชั่นกันยุงสมุนไพรแล้วก็สติกเกอร์กันยุงจากสมุนไพรนะคะโดยกลิ่นของสมุนไพรก็จะช่วยในการป้องกันยุงไม่ให้มากัดได้นะซึ่งผลิตภัณฑ์ป้องกันยุงดังกล่าวนี้สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดหรือว่าร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะอย่างไรก็ตามค่ะการป้องกันยุงด้วยสมุนไพรและก็ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเนี่ยจะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของมาตรการป้องกันโรคที่มียุงเป็นพาหะซึ่งมาตรการสำคัญเนี่ยควรที่จะให้ความสำคัญค่ะกับการจัดการแหล่งเพาะพันธุ์ยุงค่ะซึ่งจะหลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่ยุงชุกชุมเป็นต้นนะคะทางด้านของดร.รัชนีจันทร์เกษมค่ะผู้อำนวยการสถาบันการแพทย์แผนไทยนะคะก็ได้มีการกล่าวเพิ่มเติมเหมือนกันนะคะว่าน้ำมันหอมระเหยจากตะไคร้หอมเนี่ยจะมีสารที่เรียกว่าไซโตเนลล่าค่ะซึ่งก็สามารถนำมาเป็นสเปรย์ฉีดตามบ้านนะคะหรือว่าทาผิวเพื่อป้องกันยุงกัดค่ะน้ำมันหอมระเหยจากใบยี่หร่าเนี่ยก็จะมีสรรพคุณนะคะไล่ยุงได้ดีทีเดียวน้ำมันหอมระเหยสะระแหน่เช่นเมนทอลก็ดีนะคะอันนี้ก็จะช่วยนำใบมาบดขยี้ก็จะได้กลิ่นของน้ำมันหอมระเหยกระจายออกมานะแล้วก็สามารถที่จะทาลงบนผิวได้โดยตรงแต่ข้อควรระวังก็คือการใช้กับเด็กๆหรือว่าผู้ที่มีผิวบอบบางแพ้ง่ายนั่นเองนะหรือว่าจะนำไปวางไว้บริเวณตามมุมอับหรือว่าบริเวณที่มียุงส่วนน้ำมันหอมระเหยจากมะกรูดเนี่ยก็จะมีฤทธิ์ในการรบกวนประสาทรับกลิ่นของยุงทั้งนี้ถ้าหากว่าประชาชนมีข้อสงสัยใดๆเกี่ยวกับการแพทย์แผนไทยหรือว่าการใช้ยาสมุนไพรเนี่ยสามารถที่จะขอคำปรึกษา จากแพทย์แผนไทยในสถานบริการสาธารณสุขของทั่วประเทศหรือว่าจะติดต่อโดยตรงไปที่กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกก็ได้ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งและกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
การเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ ถือเป็นศาสนกิจสำคัญ ของพี่น้องมุสลิมทั่วโลก ขอเอกองค์อัลเลาะห์ ประทานพรคุ้มครองให้พี่น้องชาวไทยมุสลิม เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ ในปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก เดินทางแสวงบุญอย่างปลอดภัย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เพื่อให้ เป็นฮัจญ์ที่สมบูรณ์ตามแนวทางที่พระผู้เป็นเจ้าวางไว้
ค่ะกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะคุณผู้ชมมาช่วงนี้เราจะมาแนะนำภาพยนตร์ไทยเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะที่แค่เห็นตัวอย่างก็รู้สึกว่าน่าดูแล้วนะคะกับภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์สุดยิ่งใหญ่ค่ะเตรียมพบกับมหากาพย์ปฐมบทใหม่ศึกช่วงชิงบัลลังก์ที่กำลังจะถูกเล่าขานบนจอเงินนะคะโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะคะก็ได้มีการจัดงานแถลงข่าวภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่มีชื่อว่าพระร่วงมหาศึกสุโขทัยค่ะโดยภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากแรงบันดาลใจในช่วงการสถาปนากรุงสุโขทัยนะกับการผนวกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และจินตนาการไว้ด้วยกันนะซึ่งก็ต้องบอกว่าภาพยนตร์ที่อิงประวัติศาสตร์เนี่ยมักจะถ่ายทอดเรื่องราวในสมัยกรุงศรีอยุธยาและกรุงรัตนโกสินทร์เป็นส่วนใหญ่ซึ่งการที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เลือกจะถ่ายทอดเรื่องราวของสมัยสุโขทัยเมืองหลวงแห่งแรกเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่น่าดึงดูดและน่าสนใจแฟนๆมากๆเลยนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายทอดเรื่องราวของสองพี่น้องต่างอุดมการณ์ค่ะคุณผู้ชมที่ต่างคนต่างคิดว่าตัวเองเหมาะสมจะขึ้นครองบัลลังก์แห่งอาณาจักรศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะจึงเป็นชนวนเหตุของการเปิดศึกค่ะเพื่อช่วงชิงความเป็นหนึ่งนำโดยสองนักแสดงมากฝีมือนั่นก็คือเต้ยพงศกรเมตตาริกานนท์นะคะโคจรมาประชันบทบาทสุดเข้มข้นกับแก๊ปธนเวชสิริวัฒนกุลค่ะพร้อมด้วยเสริมทัพกับนักแสดงคุณภาพอย่างสงกรานต์รังสรรค์ปัญญาเรือนนะคะเนตการดาวิทยานุภาพยืนยงค่ะตั๊กนภัสรันมิตรธีรโรจน์นะคะสตรีเพชรเยมนะคะผ่านฝีมือของผู้กำกับณัชชาติชายเกษนัทค่ะแล้วก็โปรดิวเซอร์มากฝีมืออย่างวินอนาวินวิภาสวัสดิ์นางแทนควบคุมการผลิตนะโดยดรธนกรศรีสุขใสค่ะผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะคะพร้อมด้วยโปรดิวเซอร์วินอนาวินผู้กำกับ ก็ได้มีการร่วมพูดคุยค่ะถึงการให้การสนับสนุนนะคะแล้วก็แนวคิดที่มาที่ไปของการทำภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะว่าการดำเนินเรื่องเนี่ยเริ่มต้นมาจากศรีสัชนาลัยสุโขทัยที่เคยรุ่งเรืองค่ะกลับต้องสั่นคลอนนะคะเมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถุมสิ้นลงค่ะทิ้งไว้เพียงสองพี่น้องผู้ต่างอุดมการณ์ในการปกครองอย่างสิ้นเชิงนะซึ่งก็มิอาจรู้ว่าใครจะขึ้นครองบัลลังก์ศรีสัชนาลัยสุโขทัยสืบต่อไประหว่างพญาผาเมืองนะรับบทโดยเต้ยพงศกรค่ะผู้เป็นดั่งนักรบยึดมั่นในอำนาจมีความเด็ดขาดในการปกครองนะคะแล้วก็ขุนบางกลางหาวรับบทโดยแก๊ปธนเวชค่ะผู้รักความสงบเชื่อมั่นในพลังของการปกครองแบบสันติวิธีนะเมื่ออุดมการณ์ที่แตกต่างปลุกไฟแห่งความแตกแยกของสองพี่น้องแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ถูกแทรกแซงนะด้วยของสบาดโขนลำโพงค่ะซึ่งก็รับบทโดยนักร้องเสียงดีสงกรานต์รังสรรค์นั่นเองนะที่ฉวยโอกาสจากความแตกแยกนี้บุกยึดบัลลังก์แล้วก็สถาปนาตนเองขึ้นปกครองศรีสัชนาลัยสุโขทัยในทันทีค่ะต้องบอกว่าคุณผู้ชมคะหลังจากปล่อยตัวอย่างนะคะก็สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าภาษาที่ใช้ในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นภาษาและสำเนียงที่ชาวสุโขทัยบอกว่ารู้สึกภูมิใจมากๆเลยที่ใช้สำเนียงสุโขทัยแบบแท้ๆนะคะก็ต้องตามไปดูกันค่ะว่าสุดท้ายแล้วนะศรีสัชนาลัยสุโขทัยเนี่ยจะลุกเป็นไฟเพราะพี่น้องร่วมสายเลือดหรือว่าจะเป็นศัตรูผู้ฉวยโอกาสกันแน่นะคะใน พระร่วงมหาศึกสุโขทัยนะเข้าโรงฉายภาพยนตร์ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะมาต่อกันที่อนิเมะอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่านี่เป็นการคืนชีพนะคะตำนานการ์ตูนตาหวานในยุคอดีตค่ะให้กลับมาโลดแล่นมีชีวิตชีวาอีกครั้งในสตรีมมิ่ง Netflix กับอนิเมะที่มีชื่อว่า The Rose of Versailles ค่ะหรือว่าที่แฟนๆชาวไทยเนี่ยรู้จักกันดีในชื่อของกุหลาบแวร์ซายนะต้องบอกว่าเรื่องนี้คือการ์ตูนตาหวานระดับตำนานของญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะที่เปลี่ยนโฉมวงการโชโจหรือว่าการ์ตูนญี่ปุ่นไปตลอดกาลเลยทีเดียวนะผู้เขียนก็คืออาจารย์ริโยโกะอิกาดะนะตีพิมพ์ครั้งแรกในช่วงระหว่างปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง จนถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะในนิตยสารมาการเร็ตค่ะเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงก่อนและระหว่างการปฏิวัติฝรั่งเศสนะคะก็จะเล่าถึงตัวละครเอกอย่างออสการ์ฟังซัวเดอจาเจค่ะลูกสาวของขุนนางที่ถูกเลี้ยงดูมาเหมือนผู้ชายนะคะเพื่อที่จะเป็นแม่ทัพราชองครักษ์นะคะเธอจงรักภักดีต่อพระนางมารีอองโตเนตนะคะแต่ก็ต้องเผชิญกับความขัดแย้งระหว่างหน้าที่กับความเป็นมนุษย์และอีกหนึ่งตัวละครเอกนะคะที่มีตัวตนอยู่ในประวัติศาสตร์จริงๆด้วยนั่นก็คือพระนางมารีอองโตเนตนั่นเองโดยเรื่องนี้ จะบอกเล่าตั้งแต่ยังทรงเป็นเจ้าหญิงแห่งออสเตรียนะจนได้มาเป็นราชินีฝรั่งเศส แล้วก็ต้องพบกับการล่มสลายครั้งยิ่งใหญ่นะรวมถึงอีกหนึ่งตัวละครหลักนั่นก็คืออองเดนะเพื่อนสมัยเด็กและองครักษ์ของออสการ์นะผู้ที่แอบรักเธอมาตลอดชีวิตนั่นเอง โดยแก่นของเนื้อเรื่องเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเต็มไปด้วยโศกนาฏกรรมนะคะความรักแล้วก็ความสูญเสียการต่อสู้ทั้งในแง่ของการเมืองแล้วก็เรื่องหัวใจเลยทีเดียวถามว่าทำไมเรื่องนี้ถึงโด่งดังระดับในตำนานนะคะก็เพราะว่า The Rose of Versailles เนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยเขาจะฉีกจากการ์ตูนแนวผู้หญิงใสๆโดยสิ้นเชิงนะโดยที่จะไปเน้นในเรื่องของการเมืองการปฏิวัตินะคะชนชั้นความอยุติธรรมแล้วก็ความรักที่ซับซ้อนนะแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน งานภาพเนี่ยก็จะละเอียดอ่อนนะคะหรูหราฟูฟ่องด้วยดอกกุหลาบประดับฉากแทบทุกหน้านะคะกลายเป็นเอกลักษณ์ของการ์ตูนตาหวานที่มีอิทธิพลยาวนานมาจนถึงทุกวันนี้นะคะรวมไปถึงตัวละครของออสการ์ก็กลายมาเป็นต้นแบบของตัวละครหญิงแกร่งแต่เปราะบางนะคะซึ่งซึ่งก็มีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเนี่ยที่ชื่นชมเรื่องนี้เลยทีเดียวนะโดยเรื่องนี้ถูกดัดแปลงเป็นอนิเมะในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า คุณผู้ชมโด่งดังสุดๆเลยแล้วก็ถูกทำมาเป็นละครเวทีด้วยนะคะโดยคณะของทาคาราสึกะค่ะแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลนะคะมีทั้งภาพยนตร์ musical และยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับการ์ตูนโชโจอีกนับไม่ถ้วนเลยทีเดียวนะคะ The Rose of Versailles เนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นแค่การ์ตูนแต่ว่าเป็นเรื่องราวที่บอกเล่าทั้งเรื่องของตำนานแห่งความรักนะคะศักดิ์ศรีและการเลือกเส้นทางของตนเองที่จะปลุกให้หัวใจคนอ่านทั่วญี่ปุ่นและทั่วโลกเนี่ยสะเทือนเลือนลั่นมาจนถึงยุคนี้ค่ะใครที่เป็นแฟนๆของเรื่องนี้นะคะก็อยากจะย้อนเวลากลับไปชมก็ไปชมได้นะคะใน Netflix วันนี้นั่นเองค่ะวันที่ สามสิบ เมษายนค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ศาสนา พระมหากษัตริย์ ศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเรื่องเล่าในต่างแดนวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมปราสาทหนึ่งซึ่งสวยงามมากๆเลยนะคะถ้าพูดถึงปราสาทที่ทั้งสวยและลึกลับนะคะเต็มไปด้วยเรื่องราวน่าประวัติศาสตร์หลายคนก็อาจจะนึกถึงปราสาทเก่าในยุโรปหลายแห่งแต่วันนี้จะพาไปรู้จักกับปราสาทที่ชื่อว่าโครนบ็อกค่ะซึ่งรู้จักกันในชื่อของเอนซินอร์นั่นเองนะตั้งอยู่ที่เมืองเฮลซิงเกอร์นะคะประเทศเดนมาร์กค่ะปราสาทโครนบ็อกสร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบหก ค่ะเป็นปราสาทที่มีความสำคัญมากในประวัติศาสตร์เดนมาร์กนะคะเพราะว่าตั้งอยู่ที่ ริมช่องแคบเอเรซุนค่ะซึ่งเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรปในยุคนั้นนะคะแต่สิ่งที่ทำให้ปราสาทแห่งนี้มีชื่อเสียงไปทั่วโลกก็คือการที่วิลเลียมเชคสเปียร์ได้หยิบชื่อเมืองของเอนซินอร์ไปเป็นฉากในบทละครอมตะแฮมเล็ตนั่นเองแท้แล้วก็ด้วยความสำคัญทางประวัติศาสตร์และความงดงามของสถาปัตยกรรมเรเนซองส์นะองค์การยูเนสโกค่ะก็ได้มีการขึ้นทะเบียนปราสาทโคนบ็อกเป็นมรดกโลกในปี สองพัน ค่ะสำหรับปราสาทที่นี่นะถูกสร้างขึ้นในสไตล์สถาปัตยกรรมเรเนซองส์ของยุโรปเหนือนะตัวอาคารเนี่ยก็คือจะใช้ หินทรายสีอ่อนนะคะตกแต่งด้วยหน้าต่างทรงสูงค่ะประดับด้วยงานแกะสลักอย่างประณีตเลยทีเดียวนะไฮไลท์สำคัญที่ไม่ควรพลาดก็คือห้องโถงใหญ่หรือว่า The Great Hall นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในห้องโถงราชสำนักที่ยาวที่สุดในยุโรปยาวถึง หกสิบสอง เมตรเลยทีเดียวแล้วก็อีกหนึ่งตำนานความเชื่อของที่นี่ค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือเรื่องของห้องใต้ดินมืดสลัวนะคะที่ของปราสาทที่จะมีอัศวินผู้หนึ่งค่ะที่นั่งนิ่งสงบนะอยู่ที่ใต้เงาของกาลเวลาเขาก็คือโฮเกอร์ดันส์นั่นเองนะคะอัศวินที่อยู่ในตำนานของเดนมาร์กผู้ซึ่งไม่ได้ถูกจารึกเพียงแค่ในประวัติศาสตร์เท่านั้นแต่ยังถูกฝังแน่นอยู่ในหัวใจของผู้คนนะคะโดยอัศวินโฮเกอร์ไม่ได้มีภาพลักษณ์เพียงแค่ความกล้าหาญนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยยังเป็นสัญลักษณ์ของเกียรติยศของผู้ที่พร้อมเสียสละทุกสิ่งเพื่อที่จะปกป้องแผ่นดินเกิดนะคะเฝ้าดูเฝ้ารอเพื่อที่วันจำเป็นที่สุดเขาจะลุกขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะนำความหวังกลับคืนสู่เดนมาร์กนั่นเองแล้วก็ตำนานนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็ยังคงฝังแน่นอยู่ในจิตวิญญาณของชาวเดนมาร์กจบจนทุกวันนี้เลยนะคะแล้วก็ทำให้ปราสาทโคบ็อกไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์เท่านั้นนะคะแต่ว่าที่นี่เนี่ยยังคงเป็นที่พึ่งทางจิตใจค่ะแล้วก็เป็นปราสาทแห่งความหวังแล้วก็ความศรัทธาอีกด้วยนะนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมยังมีไฮไลท์หอคอยชมวิวค่ะซึ่งที่นี่เนี่ยสามารถที่จะมองเห็นวิวสวยๆนะถ้าเกิดว่าวันไหนอากาศดีแล้วก็จะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของประเทศสวีเดนได้ด้วยตาเปล่านะคะแม้ว่าปราสาทเนี่ยจะให้ความรู้สึกเข้มขลังขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมแต่ว่ารายละเอียดภายในปราสาทเนี่ยกลับเต็มไปด้วยความอ่อนช้อยนะคะแล้วก็กลิ่นอายของประวัติศาสตร์ที่น่าหลงไหลเลยทีเดียวค่ะรวมไปถึงเรื่องราวของโศกนาฏกรรมของเจ้าชายเดนมาร์กนะคะซึ่งต้องบอกว่าเรื่องราวของเจ้าชายเดนมาร์กเนี่ยจะยังคงกึกก้องอยู่ในกำแพงหินของปราสาทแห่งนี้นะคะต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยไม่ใช่แค่ปราสาทธรรมดาทีเดียวนะคะแต่ว่าเป็นดินแดนที่รวมทั้งเรื่องราวของความกล้าหาญนะคะความรักความสูญเสียคำสัตย์ที่ไม่มีวันเสื่อมสลายจากโฮเกอร์ดันส์นะคะผู้หลับไหลใต้พิภพถึงเจ้าชายแฮมเล็ตนะคะซึ่งก็เป็นผู้ที่ต่อสู้กับชะตากรรมในวรรณกรรมค่ะซึ่งตัวของโครนบ็อกเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องเตือนใจนะแม้ว่าเวลาจะผันผ่านไปนานเพียงใดค่ะแต่ว่าเกียรติยศศรัทธาและความหวัง จะไม่มีวันเลือนหายตราบเท่าลมหายใจแห่งอดีตยังคงยืนหยัดอยู่คู่กับโลกใบนี้ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะคะของปราสาทโคบ็อกนะซึ่งที่นี่เนี่ยก็ได้เป็นมรดกโลกของยูเนสโกด้วยนะคะก็เป็นความงามที่น่าหลงใหลแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวกับอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของพื้นที่ในทวีปยุโรปนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับรายการในวันนี้แล้วนะดิฉันและทีมงานก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ